ครับผมก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการหาพื้นที่สามเหลี่ยมเนื่องจากน้องๆเนี่ยนะครับมีความสนใจเยอะค่อนข้างเยอะนะครับพี่เลยนะครับอยากจะมาทำคลิปนะครับสำหรับ สอนนะครับการหาพื้นที่สามเหลี่ยมแบบเบสิกนะครับที่เราใช้ได้นะครับก็น้องๆรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยมันเท่ากับ1/2คูณสูงคูณฐานนะครับหรือจะเป็นคูณฐานคูณสูงก็ได้สลับที่ได้เนาะการคูณนะครับทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือเราหาได้นะครับดูให้ออกว่าตัวไหนเนี่ยเป็นฐานตัวไหนเป็นสูงนะครับวิธีการก็คือเราเลือกมามุมมุมหนึ่งครับแล้วก็ลากเส้นนะครับจากจุดมุมนั้นนะครับลากมาปุ๊บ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 ปึ้งนะครับมายังด้านตรงข้ามนะครับแล้วก็ให้ตั้งฉากกันนะครับสิ่งที่ได้ก็คือเราก็จะได้เป็น ในที่นี้สามเหลี่ยม ABC ใช่ไหมนะครับเราก็จะได้ความสูงแล้วสมมติให้ตรงนี้เป็น D นะครับก็จะเป็น BD เนี่ยนะครับ BD นะเท่ากับความสูงแล้วถูกไหมนะครับทีนี้ฐานคืออะไรฐานก็คือเส้นที่ความสูงเนี่ยลากมาตั้งฉากด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นฐานเนาะในที่นี้นะครับก็ลองหาพื้นที่กันเลยนะครับถ้าสมมติพี่สมมติให้สามเหลี่ยมเนี้ยนะครับมันยาวเท่าไหร่ดีนะครับเป็น3 4แล้วก็5ประมาณนี้นะครับ3 4 5เนาะเราจะ ได้เท่าไหร่ดีนะครับ วิธีการนะครับก็คือ เราเนี่ย ต้องหา เปลี่ยนใหม่ สมมุติเอาใหม่นะ ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ สมมุติพี่ให้เป็น อันนี้ยาว3นะครับ อันนี้เป็น5นะอันนี้เป็น4ดีกว่าแบบนี้ดีกว่า นะครับอันนี้ทั้งหมดเนี่ยยาว8นะครับ อารมณ์จะประมาณนี้ ได้แล้วนะครับ อันนี้ยาว5เรียบร้อยนะครับก็ เราลองมาดูกันเลยนะครับ เนี่ย เราลองมา หาพื้นที่สามเหลี่ยมของอันนี้กันนะครับของสามเหลี่ยม A B แล้วก็ C นะครับรู้ไหมสูงคือเท่าไหร่สูงคือ BD นะครับก็คือ3ถูกต้องไหมนะครับส่วนฐานนะครับเท่าไหร่8ใช่ไหมครับก็คือด้านของ AC นั่นเองเราก็เขียนไป1/2คูณสูงสูงคือ BD ใช่ไหมเอาเขียนมาก่อนนะครับเขียนให้เห็นภาพชัดนะครับแล้วก็ฐานก็คือ AC ถูกต้องไหมนะครับแล้วก็แทนค่าลงไป1/2คูณ AC เท่าไหร่BD เท่ากับเท่าไหร่ครับ BD เท่ากับ3นะ AC เท่ากับเท่าไหร่ครับ8นะครับ2ตัดกับ8ได้ไหม2 1 2 2 4 8นะครับ4คูณ3ได้12เนาะก็จะตอบ12ครับนะครับหน่วยเป็น อันนี้พี่สมมุติให้ไม่มีหน่วย ถ้าเกิดเราไม่กำหนดหน่วยมา มันก็จะเป็นตารางหน่วยนะครับ เดี๋ยวพี่เขียนให้ตรหน่วยนะครับ ประมาณนี้เนาะเห็นไหมนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ในเรื่องของการหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับน้องก็เอา basic ตรงนี้เอาพื้นฐานตรงนี้นะครับ จริงๆมันมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายวิธีการหา แต่ว่าน้องเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้ถ้าได้ความรู้ไปก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับ แล้วก็ ถ้าอยากให้พี่สอนตรงไหนก็บอกเข้ามาได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าครับ